บทสวดก่อนนอน สยานัสสะ เจปิ ภิกขเว ภิกขุโน ชาคะรัสสะ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุนอนตื่นอยู่ อุปัชชติ กามวิตักโกวา พยาปาทวิตักโกวา วิหิงสาวิตักโกวา ถ้ามีกามวิตก พยาบาทวิตก หรือวิหิงสาวิตกเกิดขึ้น ตัญจะภิกขุนาทิวาเสติ ปะชะหติ วิเนเทติ ภยันตีกโรติ และภิกษุนั้นก็ไม่รับเอาวิตกเหล่านั้นไว้ อนะภาวังคะเมติ แต่สละทิ้งไป ถ่ายถอนออก ทำให้สิ้นสุดลงไปจนไม่มีเหลือ สยาโนปิ ภิกขเว ภิกขุชาคะโร เอวังภูโต อาตาปี โอตตัปปี สตะตัง สมิตัง อารัทธวิริโย ปะหิตัตโตติ วุจจตีติ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่เป็นอย่างนี้ แม้กำลังตื่น แม้กำลังนอนตื่นอยู่ ก็เรียกว่า เป็นผู้ปรารภความเพียร รู้สึกกลัว ต่อบาปอกุศล อุทิศตนในการเผากิเลสอยู่เนืองนิด ตัสสะเจ อานันทะ ภิกขุโน อิมินา วิหาเรนะ วิหะระโต อานนท์ ถ้าเมื่อภิกษุนั้นอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้ สยนายะ จิตตัง นะมะติ จิตน้อมไปเพื่อการนอน โสสยติ เอวัง มังสยันตัง นาภิชฌาโทมนัสสา ปาปกา อกุสลาธัมมา อันวาสวิสสันตีติ ภิกษุนั้นก็นอนด้วยการตั้งจิตว่า อกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลาย คืออภิชฌาและโทมนัส จักไม่ไหลไปตามเราผู้นอนอยู่ ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ อิติหะ ตัตถะ สัมปชาโน โหติ ในกรณีอย่างนี้ ภิกษุนั้นชื่อว่า เป็นผู้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ในกรณีแห่งการนอนนั้น สาธุ